มาดูข่าวหงเรือกันหน่อย
อ่า
หงเสียคนนี้ไปแล้วครับซิโมมิโยเล่
ครับ โอ้อยู่มากี่ปีนะโค้ชแอ๊ก
อ้าวไปไหน
ฮะ
นานแล้วนี่
ตั้งแต่ปี 2013
6 ปี
ผมจำได้ว่าเพราะว่าปีแรกที่เขามาเขาเซฟจุดโทษนัดแรกเจอกับสโต๊กที่พอจำได้นะ
ครับ
และสเตอร์ริดยิงประตูชัย
อ่า
แล้วก็ปีนั้นลิเวอร์พูลจบได้ที่2
อ่า
แพ้แมนซิตี้
นะครับล่าสุดนี่ก็ได้ต้นสังกัดใหม่แล้วนะครับย้ายไปอยู่กับทีมในบ้านเกิดอย่างคลับบรูช
นี่
นี่ค่าตัว6ล้านปอนด์
กด เขาทำท่ากดไลค์ให้เลย2อัน
นะครับก็คลับบรูชเนี่ยโพสต์คลิปนะครับบอกว่ามิโญเล่เนี่ยเดินทางมาถึงแล้วตอนนี้แล้วก็ประกาศผ่านเว็บไซต์สโมสรอย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะครับก็
อืม
เท่ากับว่าลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องหาผู้รักษาประตูคนใหม่
ต้องบอกก่อนอย่างนี้ก่อนว่า
นะ
ลิเวอร์พูลยังไม่ได้ประกาศ official
ครับแต่ว่าทางคลับบรูชประกาศแล้ว
ทางคลับบรูชเนี่ยประกาศเองแล้ว
เขาประกาศล่วงหน้าแล้วก็มีภาพอะไรออกมาเผยแพร่นะครับเท่ากับว่าผู้รักษาประตูนะ ที่ลิเวอร์พูลต้องดึงเข้ามาเป็น backup ให้กับอลิสซงแบ็คเกอร์
ไอ้ผู้การล้วงอะไรวะน่ะผู้การมาล้วงอะไรวะ
นะ
เปล่าเปล่าเปล่าไม่ล่วงไม่ล่วง
โอเคโอเค
นะครับมีรายงานจาก Evening Standard นะครับบอกว่าเล็งไปที่อเล็กซ์แมคคาร์ธี
อ่า
นะครับในด่านของลิเวอร์พูลสาขา2
เฮ้ย
นะ
สาขาสอง
สาขาสองเลยเหรอ
อ่า
เอาไปใช้คำนี้ได้ไหม
เซาท์แฮมป์ตัน
อารมณ์เหมือนเดินเข้าเซเว่น คาซาแฮมตันเหมือนเซเว่นของลิเวอร์พูล
เออ
นะครับก็อีกหนึ่งคนเนี่ยก็คืออาเดรียนนะครับเป็นอดีตนายด่านของเวสต์แฮมตอนนี้ว่างงานอยู่เป็น
อืม
free agent สามารถเซ็นได้แบบฟรีๆเลยนะครับเอาใครดีโค้ชแอ๊กอเล็กซ์แมคคาร์ธีกับอาเดรียน
โอ้ โดยส่วนตัวผมชอบอเล็กแมคคาที่ผมเคยมีภาพติดตา น่าจะปี 2012 หรือว่า 2013 แถวๆเนี้ยที่ซัวเรสยังอยู่อ่ะเจอกับเรดดิ้งในบอลถ้วย
อืม
เซฟ
วันนั้นไม่ใช่แค่เซอร์ คือทุกคนอ่ะยิงยังไงก็ยิงไม่ผ่านจ่อซัวเรสยิงเต็มข้อแม่งปัดเงี้ย
โอ้โหซิเลมยี่
แต่ว่าก็อยู่เรดดิ้งตอนนั้น
เออไม่
ครับ
แล้วก็
แต่ก็มันผ่านมานานแล้วนะ
โคจรมาอันนี้ก็อายุเยอะขึ้นแล้วอายุ 29แต่ว่าผมว่าผมชอบนะเอาคนนี้มาเป็นมือสองก็ได้แต่ว่า
อืม
ตอนนี้ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเต็งเพราะว่า London Evening Standard แล้วก็ Liverpool Echo เนี่ยสองสื่อดังของอังกฤษเนี่ย พูดเหมือนกันว่า believe ว่าเนี่ยคือ
เชื่ อ
front runner
เออ
ตัวเต็ง
คือเป็นตัวเต็งแต่ก็ไม่ได้ปิดโอกาส
ครับ
option อื่นๆ อย่างเช่นอาเดรียนของเวสต์แฮม
เวสต์แฮม
ที่เป็น free agent อยู่ตอนนี้ยังไม่มีสโมสรใหม่อายุ 30 กว่าแล้ว
เออเซ็นฟรีเลยดีกว่าไหมประหยัดดี
อันนี้ก็ฟรีแล้วก็
นะครับ
option อื่นด้วยที่ชื่อไม่ได้โผล่มาอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้ แต่ว่าโลเนอร์แกนจำได้ไหมคนที่ลิเวอร์พูลเอามาช่วยซ้อมแล้วก็ลงไปนัดหนึ่ง45
อ๋อที่เอาไปอเมริกาด้วยอ่ะ
นาที คนนี้ทางด้านนิวโจนแห่งโกเว็บไซต์ go.com เขาบอกว่าลิเวอร์พูลไม่น่าเซ็นเพราะว่าแค่เอามาช่วยในตอน pre-season เฉย
แต่ฟอร์มใช้ได้นะ
แต่ว่ามันก็แค่
ใช้ได้นะ
45 นาทีในนัดนั้นไง
อืม อืม
บางทีแบบเห็นแล้วว่าก็อาจจะไม่ได้แบบ ถึง ยังถ้าเกิดเตะตาผมว่าเจนคอปต้องซื้อเลยไหมถูกป่ะ
ครับ
ผมว่าอาจจะยังไม่ได้เตะตาขนาดนั้น
ใช่
ครับผม
นะครับก็ติดตามดูเพราะว่ายังไงก็ต้องซื้อเพิ่มแน่นอน
อืม ใช่
นะครับมันโหว่อยู่1สล็อต
แต่ ซิตี้เนี่ย
นะ
ล่าสุด
ครับ
กำลังจะได้แบ็คขวาคนใหม่ครับเป็น
อ่า
ครับ
อ่า
รายงานจาก Daily Mail นะ
ชูเอากันเซโล
เขาบอกตอนนี้ใกล้และใกล้บรรลุข้อตกลงยื่นดานิโล
ครับ
บวกเงิน 27.4 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวชูเอากันเซโล
ครับ
แล้วจานลูก้าดิมาซิโอนักข่าวดังของสกายอิตาเลียก็บอกว่าตอนนี้เหลือเพียงการเจรจาในขั้นตอนสุดท้าย
ครับ
คือตอนแรกเนี่ยยูเวนตุสเขาเหมือนกับจะปิดไม่เจรจาดีลนี้แล้วนะเพราะว่าข้อเสนอครั้งแรกที่แมนซิตี้ติดต่อไปเนี่ยมันไม่โอเค
อืม
คือเขาบอกว่ามันน้อยมากนะแต่เหมือนกับว่าก็เนี่ยเอาดานิโลแนบเข้ามาด้วยไง
ครับ
ยูเว่ก็เลย มองว่าเอ้ยอย่างน้อยก็ไม่ต้องไปหาตัวแทนนะวะ
อืม
อืม
ก็แบบลงเล่นได้นะแบบถูๆไถๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวเอาเงินก้อนนี้เพราะว่าอิตาลีเนี่ยยังเหลือเวลาของตลาดซื้อขายนักเตะอีกนานเลยเดือนนึงอะนะยังพอมีดึงไปได้อยู่
ครับ โอ้ยนานใช่ใช่
ใช่ครับ
ครับ
นะเสริมทัพเพิ่มแล้วก็ค่าตัว 27.4 ดานิโลเนี่ยเราตีเป็นราคาประมาณสัก10ได้ไหม10 ล้านยูโรได้ไหม
ผมว่าสามเขาตีไว้30เลย
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่
เก่งอยู่นะเรโน่ใช่
ดานิโล30 ล้านเลยเหรอ
เพราะมันซื้อมาก็30กว่าแล้วถึงแม้จะฟอร์มไม่ดีก็เถอะ
ใช่ ครับ
นะถ้ารวมกันก็นะตกอยู่ประมาณ 40-50 ล้านก็ได้อยู่
ครับ
เออแต่ว่าแมนซิตี้เขาไม่คิดว่าราคาดานิโลจะตกเลยเหรอมูลค่า
อืม
นั่นดิ
ไม่มันผมว่ามันตกอยู่แล้วล่ะว่ากันตามฟอร์มไม่ใช่ตัวจริงอ่ะ
แต่ยัง
แต่เขาก็โอเคอ่ะ
ไงก็ต้อง ยังไงก็ต้องแบบเรียกมูลค่าให้สูงไปก่อนแล้ว
ใช่
เพราะว่าถ้าตีเป็นสัก20ล้านปอนด์นะบวกกับเงินเนี่ย
เดี๋ยวก็ต่อรองกัน อ่า
27.4 มันก็เกือบ50เกือบ 50มันคือจำนวนเงินที่ยูเวนตุสตั้งค่าตัวกานเซโลเอาไว้อยู่แล้ว
ใช่
เพิ่มอีกนิดหน่อยก็ได้แล้วเนาะ
ใช่นิดนึงอีกนิดนึงมันก็ขึ้นอยู่กับการเจรจา
อืม ครับ
นั่น
เชื่อ
เออ
เท่ากับว่า
ว่าไม่น่าพลาดไหม
ผมว่าโอกาสได้สูง
ไม่น่าพลาดนะ
อืม
แล้วก็น่าจะเป็นการยืนยันด้วยว่าซิตี้ไม่น่าจะหาเซนเตอร์เพิ่มแล้ว
เออ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดได้ชูเอากันเซโลมาเป็นแบ็คขวาคอยแย่งตำแหน่งกับคลายวอลเกอร์เนี่ยในกรณีที่ถ้าเกิดเซนเตอร์ขาดคลายวอลเกอร์สามารถหุบมาเล่นได้
ถูกต้อง
ใช่
อืม
ตอนนี้เซนเตอร์อาชีพก็จะเป็นจอห์นสโตน
อืม
เอเมริกลาปอก
ครับ
แล้วก็อีกคนนึงคือนิโคลัสโอตาเมนดี้
โอตาเมนดี้ ครับ
คลายวอลเกอร์สามารถหุบมาเล่นได้
อืม โอ้โห
ผม
อืม
แล้ว
ว่าเป๊ปอะต้องการคนที่สารพัดประโยชน์คืออย่างหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดการเซโลเล่นแบ็กซ้ายได้ด้วยถูกป่ะ
ใช่ แบ็กซ้ายได้ด้วยสองฝั่ง
เท่ากับว่า cover ได้ทั้งซ้ายขวา
อืม
ครับ
เช่นการวอลเกอร์ cover ได้ทั้งแบ็กขวาและเซนเตอร์
อืม
เขาต้องการคนที่เป็น cover อย่างนี้แต่ว่าเซนเตอร์หลักๆปีนี้ก็จะมีโอตาเมนดี้ลาป็อกแล้วก็สโตนถูกป่ะ
ครับ
ยังมีอยู่ 3ตัวมันก็
ครับ
ยังใช้3ตัวอาชีพ
โอเคนะแล้วมีตัวสอดแทรกอ่ะ
ไม่จริง จริงจริงจริงๆมันทีมอย่างที่เราเคยพูดกันว่าทีมดีๆอ่ะอย่างต่ำๆต้องมี 4 แต่ว่าทีนี้เขาก็มองว่าวอลเกอร์เล่นได้
4 คน
อืม
ใช่
ผมว่าเป๊ปเขาคงไม่ได้ประมาทหรอกแต่เขาเชื่อว่าวอลเกอร์เล่นได้
ใช่
แล้ว
อืม
ครับ
เผลอๆนะโรดี้หรือว่าโรดิโก้เนี่ย
ดันลงมา
เออ
ดันลงมาเล่นได้ด้วย
ใช่
เออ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 
คือเขาก็มี option เผื่อเลือก
ใช่ คือตอนอยู่แอตมาดริดอ่ะก็เคยเล่นเป็นเซนเตอร์
เมื่อก่อน แล้วเมื่อก่อนผมว่าเป๊ปเขาก็เคยแก้ปัญหาแบบนี้นะ
อ่า
โอ้โหบ่อย
ตอนอยู่บาซ่าผมจำได้
<laughs> บาซ่านี่จับ
เอายา
ทรงไง
สลับมั่ว
ย่า
ทรงไง
ไปหมด
ตูเล่ไปเล่นเอาบุส
เออ
ใช่
เกตไปเล่นบางนัดที่
ใช่
อเล็กทรงอ่ะ
แบบตัวอื่นมันเจ็บจริงๆคือเขาไม่ได้ใช้ตลอด
เออ
ถ้าเกิดตัวไม่เจ็บเขาก็ไม่ใช้หรอกถูกไหม
แต่
เออ
มาสเคราโน่นี่ชัดมากเลยนะ
เออเออเออ
ใช่
จากกลางรับสู่เซนเตอร์อาชีพเลย
เป็นคนใช้คนแรกเลยว่าที่เอาลงไปเล่นเซนเตอร์
เป็นคนแรกเลย เป็นคนแรกเลยนะครับอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของแมนซิตี้นะน่าจะมีอีกหนึ่งดีล
ครับ อืม เดี๋ยวมีคนถามนิดนึง มีคนถามเรื่องเสื้อของแมนซิตี้เมื่อคืนนี้เป็นเสื้อย้อนยุคนะ
ครับ
อ๋อเป็นเสื้อ
ครับที่ไม่มีสปอนเซอร์
ใช่
เป็นเสื้อแบบย้อนยุคแบบเรโทรเหมือนที่แมนยูก็เคยใส่แบบนี้ลงสนามเหมือนกัน
ครับ
หลายๆคนเขางงว่า
จริงๆมันไม่ได้มีข้อจำกัด
ฤดูกาลใหม่หรือเปล่าแบบเสื้อไม่มีสปอนเซอร์ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ฤดูกาลใหม่ๆจะมีคลิปม่วงๆใช่ไหม
ใช่ใช่